นะโมตโป ยาจาทะ อริโย อริโยอริโย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ทำใจอย่าคาดหวังมีแต่ใจใสๆอิ่มปิติในบุญ สว่างในบุญสว่างทุกขณะจิตทำอะไรให้มีเหมือนมีพลังประหลาดพิเศษ มีรังสีพิเศษ เกิดหดหู่ขึ้นเมื่อไหร่วางลงเมื่อนั้นเท่านั้นแหละน้อยเนื้อต่ำใจวางลงเมื่อนั้น หรือโผล่ขึ้นมาในเรื่องความอึดอัด วางลงเมื่อนั้นทำใจให้ใสๆเชื่อมั่น นะครับเชื่อมั่นอย่าลังเลสงสัยในบุญของตนเองเลย นะเพราะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วอนุโมทนาบุญนะให้ทุกท่านสำเร็จเถอะนะครับ ส่วนของบวงสรวงเราจะอธิษฐานนะครับรวมทั้ง กระเป๋าของท่านให้ตุงๆด้วยทานบารมีที่ให้ไปให้ไหลเข้ามาสู่ธุรกิจยิ่งใหญ่เลย